ลูลู ลูกแมวกับการผจญภัยหนึ่งวัน กริ๊งกริ๊งพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งส่องแสงลอดหน้าต่างเข้ามา ลูลู ลูกแมวน้อยขนฟู ค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นมาในเช้าที่แสนสดใส เมียวอรุณสวัสดิ์ค่ะ ลูลูบิดขี้เกียจไปมาบนเตียงนุ่มๆของเธออย่างมีความสุข กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะ ลูลูเดินตรงไปที่ห้องครัว เพื่อทานอาหารเช้าแสนอร่อยในชามใบโปรด อืม มอม กลิ่นหอมจังเลย ลูลูทานจนอิ่มแปร่เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันแห่งการผจญภัยที่กำลังจะมาถึง เมื่อพระอาทิตย์เริ่มสูงขึ้น แดดตอนสายเริ่มส่องจ้าลูลูออกไปวิ่งเล่นที่สวนหลังบ้าน และได้พบกับไมโล ลูกสุนัขหูตูบเพื่อนรัก มาเล่นกันเถอะไมโล ลูลูร้องเรียกเพื่อนด้วยความดีใจ ลูลูและไมโลวิ่งไล่จับผีเสื้อสีเหลืองตัวน้อย อย่างสนุกสนานกลางแสงแดดจ้า ทางนี้จ้า ตามฉันมาให้ทันนะไมโล ทั้งสอง วิ่งสลับกันไปมาหัวเราะร่าเริง ท่ามกลาง มวลหมู่ดอกไม้ ในเวลาเที่ยงวัน เวลาผ่านไปจนถึงบ่ายโมงลูลู เริ่มรู้สึกว่าก้าวขาไม่ค่อยออกแล้ว หูของเธอเริ่มลู่ลง และดวงตาก็เริ่มจะปิด โอ๊ยทำไมฉันรู้สึกเหนื่อยแบบนี้นะ ลูลู พึมพำขณะหยุดวิ่งอยู่ใต้ร่มไม้ ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ร่มรื่น และมีลมพัดเย็นสบาย ลูลูตัดสินใจขดตัวกลมดิก บนหญ้านุ่มๆ เพื่อแอบงีบหลับตอนบ่าย ฝี ฝี การพักผ่อนช่วยให้ร่างกายของลูกแมวน้อย ได้เติมพลังกลับมาอีกครั้ง เมื่อท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนจากสีฟ้าสดใสเป็นสีส้มอบอุ่น ลูลูก็ลืมตาตื่นขึ้นมาพร้อมความสดชื่น ว้าว ตอนเย็นแล้วเหรอเนี่ย ลูลูยืดเส้นยืดสาย เธอรู้สึกมีแรงเต็มเปี่ยมอีกครั้ง หลังจากที่ได้นอนพักผ่อนอย่างเต็มที่ แสงแดดเริ่มอ่อนลงลูลูเดินฮัมเพลงเบาๆกลับบ้าน วันนี้สนุกจังเลย พรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่นะ ลูกแมวน้อย ค่อยๆเดินไปตามทางเดินเล็กๆ ที่คุ้นเคยท่ามกลางบรรยากาศยามเย็นที่แสนสงบ เมื่อถึงหน้าประตูบ้าน คุณแม่แมวยืนรอต้อนรับอยู่ด้วย รอยยิ้มที่แสนอบอุ่น ลูลูรีบวิ่ง เข้าไปซุกตัวกอดคุณแม่แน่น ๆ หนูกลับมาแล้วค่ะ คุณแม่หนูมีเรื่องเล่าให้ฟังเยอะแยะเลย ลูลูบอกพร้อมกับคลอเคลียไม่ห่าง คืนนี้ลูลูเข้านอนเร็วขึ้น เพราะเธอรู้แล้วว่าการพักผ่อนสำคัญแค่ไหน ถ้าเราพักผ่อนเพียงพอ พรุ่งนี้เราจะมีพลังไปผจญภัยได้ใหม่จ๊ะ คุณแม่กระซิบก่อนจะห่มผ้าให้ลูลูหลับฝันดี และพร้อมสำหรับวันใหม่ที่สดใส